อืมปลาอะไรอ่ะ แทนแทนแทนนะครับในที่สุดก็ได้มา แซกโก้นะครับ อ่ะสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ ตู้ปลาบู่นะฮะ สักการะซังก็พามาดูนะฮะเอาให้เห็นเลยว่า เนี่ยพอพอพอตะไคร่มันขึ้น มันก็เป็นอย่างเงี้ยมันจะมองอะไรแทบจะไม่เห็นเลยนะในตู้เนี่ย นะ มีปลาใหม่มาด้วย แซกโก้นะครับ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อไปแล้วนะ ไม่ใช่สกุลแซกโก้แล้ว เอ่อ พี่สุชาติเขาบอกว่าเป็นแซกโก้จีนนะครับ พาร์ตี้พัทก็น่าจะใช่อยู่เพราะว่าปาก ดูลักษณะปากแล้วก็ น่าจะใช่ คือคือของไม่จีนก็เวียดนามแหละมีอยู่แค่นี้แหละนะ ไอปากตระกูลเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่พวกพันตัวใหญ่ ไม่ใช่พวกพาซี่พวกตระกูลพวกนั้นนะครับปากปากเป็นแบบนี้ เลี้ยงกับปลาเล็กพอได้อยู่ ถ้าปลาแบบพวกพาซี่นี่ อันตรายนะครับ แต่มันจะ ไอ้นี่ไหมตอนนี้กำลัง ตั้งข้อสังเกตอยู่ นะครับ น่าจะมีตัวเมียปนมาแล้วก็ คือเคยได้ปลาแบบนี้มาสมัยสมัยนานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยร้านออฟฟิศยังอยู่ ได้มาสภาพอย่างนี้แหละสียังไม่ขึ้นยังไม่ค่อยโต นี่เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามัน มันจะเป็นเหมือนในตอนนั้นไหมนะ แต่ก็มีบ้าง ของจีนเนี่ยจะมีบ้าง แน่นอนของจีนมีบ้างของจีนกับไต้หวันมีบ้างนะครับ ถ้าญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่มีบ้าง ไอตัวนี้น่าจะตัวเมีย ต้องรอดูอีกสักพักอ่ะมันต้องลองเลี้ยงนะครับ เออไม่ไม่นึกเลยนะว่าเดี๋ยวมากันเพียบเลยนะครับแซกโก้ ต้อง ต้องเอาไปเอาเพิ่มแล้วมั้งเนี่ย นะน่าเอาเพิ่ม โอ้ยเงาสะท้อนเยอะ เงาสะท้อนเยอะมาก อันนี้ให้ดูเลยว่าตะตะไคร่ เพียบ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ขัด คือไม่ โอ้โห ornatus หน้าส้ม ตัวนี้ก็หน้าเขียว มันจะไม่ค่อยเห็นภาพชัดนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้ขัดตะไคร่ มินไนก็ไปหลบเมื่อกี้เกาะอยู่ไปไหนกันแล้วเนี่ย ออกมาเกาะอยู่นี่ คือไม่ได้ขัดนะเพราะช่วงนี้ไอ้ผีเสื้อน่านนะครับมันกินนะครับ แต่คิดว่าน่าจะไปเอาผีเสื้อน่านเพิ่มก็เลยว่ายังไม่ขัด เพราะมันยังมันยังดูแล้วมันยังไม่ยอม ไม่ยอม รับอาหารเม็ดหรือว่าอะไรนะครับวันๆเห็นก็มาเกาะ จะมาเกาะช่วงบ่าย ไม่เข้าใจ ไอ sicyopus อีกตัว ไซโคเพลัสอีกตัวนะ มันก็ชอบมาเกาะตอนบ่ายไม่เห็น เวลาอื่นไม่ยอมออก ไม่รู้ทำไม ทีมก็มองไม่เห็นบางทีมันก็อยู่ในซอกเนี่ยผีเสื้อน่านนะครับ แล้วพี่ก็ไปไหนกันก็ไม่รู้ พี่แกก็ไปไหนกันก็ไม่รู้นะ น่าสนใจมากแซกโก้ ต้องมาดูกันว่ามันจะโตมาเป็นพาทิพัสจริงไหม นะฮะ อันนี้แค่สงสัยไว้ก่อนแต่ก็น่าจะใช่ละมั้ง นะแต่มันก็ต้องรอเวลานะครับรอให้มันโตก่อน ยังไม่รู้ว่า ผู้เมีย ยังไงแต่ก็พยายามเลือกเอาตัวใหญ่กับตัวเล็กมานะครับ ก็อยู่กับพวกปลาเรนโบว์ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ ตู้ปลาบู่มันไอ้นี่อยู่แล้วกระแสน้ำมันได้อยู่แล้วนะครับ เหมาะเหมาะสมอยู่ แต่ว่าต้องตู้ถ้าจะเลี้ยงพวกตระกูลนี้นะน้ำหมึกจีนอย่างเงี้ย พวกแซกโก้อย่างเงี้ยน่าจะเป็นตู้สามหกนิ้วอย่างเงี้ยกำลังดีนะฮะ ถ้าตู้ยี่สิบสี่นิ้วมันจะดูเล็กไปนิดนึงตอนโตนะ แต่ถ้าพันพันนี้ก็ยังพอไหว ไอ้พันนี้มันยังไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีพวกแบบปลาเรนโบว์ปลาอะไรอย่างเงี้ยเป็นปลาฝูงอยู่ด้วยก็จะไม่ค่อยตื่นนะ ยังไม่ยากนะครับ น้ำเย็นหน่อยถ้าไม่มีไม่มีได้เปิดแอร์ไม่มี chiller ก็เป่าพัดลมนะครับ คือแย่ที่สุดก็คือเป่าพัดลม คือ พยายามทำลดอุณหภูมิซะหน่อยอะนะอย่าให้มันอยู่กันร้อนๆโดยไอ้นี่ นี่ ornatus มีมาเพิ่มนะมันเลยดูเยอะๆ cebuensis วิ่งไปไหนละอ๋อวิ่งอยู่นี่ ยังไม่ได้ขัดเลย เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นรอยกินรอยกินอยู่เนี่ย รอยไถของไอ้ ตัวยักษ์นะครับซึ่งตัวมันอยู่ไหนตอนนี้ก็ไม่เห็น เนี่ยมันจะมีรอยกินอยู่เนี่ยตลอดเลยเนี่ย กินเต็มเลยเนี่ย เนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นรอยฟันปลาบู่ ไถไปเรื่อย คิดดูว่ากันตรงนั้นอะไถไถกับผีเสื้อน่านจนจนเหี้ยนอะ เพราะวันๆก็ไม่เห็นผีเสื้อน่านมันจะกินอะไรอย่างอื่นนะเห็นมันก็ว่าเกาะตรงตะไคร่ ก็เลยไม่อยากขัด แต่แต่สุดท้ายบานหน้าก็ต้องขัดนะครับเพราะไม่งั้นเราก็จะมองไม่เห็นอะไร ปลาป่วยหรือปลากินไม่ได้กินอาหารอะไรเงี้ยเราก็จะไม่รู้นะครับ เราก็จะไม่รู้ฉะนั้นมันสุดท้ายอะไรไงบานหน้าเราก็ต้องขัดอยู่ดีนะครับ ไอตะเพียนพาวัดนี่ใครบอก เลี้ยงยากเหมือนกันนะ ผอมนิดเดียวไม่ได้เลยนะ ไปเลยนะ ลืมให้อาหารไม่ได้เลยนะ เหมือนเหมือนไอตัวเดฟฟินนั่นแหละ ผอมไม่ได้เลยนะ ถ้าถ้าไอ้นี่ลงไปปุ๊บไปเลยนะครับ นี่มาให้ดูแซกโก้นะ แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนชื่อแล้วแหละมันไม่ได้ใช้ชื่อแซกโก้แล้วนะฮะ แต่ก็ไม่รู้อะตัวญี่ปุ่นมันยังใช้อยู่มั้งแต่หน้ามันก็หน้ามันปากมันก็ทรงเดียวกันนั่นแหละนะครับ เนี่ยจะสังเกตว่าปากมันจะเป็น ปากมันไม่ได้อยู่ล่าง ปากมันจะ สบ สบบน เพราะว่าในธรรมชาติมัน กินแมลงที่มันตกมาในน้ำนะ มันจะไม่เหมือนในพันนู้นพันนู้นมันจะเป็นแบบปากคล้ายๆคล้ายๆตะขอพวกพาชี่อะไรเนี่ย มันจะปากคล้ายๆตะขอมันกินปลาเล็กได้อันนี้มันก็คงกินได้แหละแต่ว่าไอ้ปลาที่เลี้ยงรวมด้วยอย่างเงี้ยคงคงกินไม่กิน มันไม่ได้ เมื่อก่อนก็เคยเลี้ยงรวมนะครับเดี๋ยวเอารูปสมัยโบราณมาให้ดูนะ ก็เคยเลี้ยง ก็ใครสนใจอยู่ก็ลองไปดูร้านพี่ชาตินะครับเราลงคลิปไว้วันก่อนนะฮะ เนี่ยตะไคร่เต็มเลย <laughs> มีทุกไอ้นี่แล้วนะครับ ปลาบูเยอะมากตอนนี้นะฮะ ว่าจะซื้อเรนโบว์มาหาเรนโบว์มาใส่ ออสเตรเลียนี่แก่นแน่นอน ไม่โตเลยอ่านอาหารขนาดนี้ยังไม่โตเลย แต่ก็เป็น mate ให้แซกโก้ได้อย่างดีนะครับ คือแซกโก้นี่ไม่ไม่ตื่นเลยนะเพราะมีไอ ออสเตรเลียมาช่วย เป็นปลาฝูงช่วยนะครับบางทีพวกปลาคล้ายๆน้ำหมึกอย่างเงี้ยมีปลามีปลาที่ว่ายใกล้ๆกันมาอย่างเงี้ยจะดีเพราะปลามันจะไม่ตื่นนะ คือถ้าเลี้ยงมันเดียวๆอย่างเดียวเนี่ยบางทีก็ไม่ดี คือถ้าได้มาอย่างเงี้ยแล้วมันหาพวกหาฝูงให้มันไม่ได้ก็หาปลาอันอื่นที่ว่าอยู่น้ำใกล้ๆแบบเดียวกันว่ายลักษณะใกล้ๆเคียงกันเนี่ยมามันก็มันอยู่รวมกันได้นะครับ ไม่มีปัญหา แล้วปลามันจะไม่ไม่เป็นปลาขี้ตื่นมันก็จะว่ายมาหา อย่างเงี้ยเรนโบว์มันคุ้นกับคนอยู่แล้วนะฮะพอลงมาเนี่ยแซกโก้ก็ไม่กลัวไปด้วยก็ตามกันออกมากินนะครับ ก็สบายคนเลี้ยงเรา คือบางทีก็ต้องแบบ ใช้เซนส์น่ะนะครับใช้เซนส์กันนิดนึง นะคือ คือถ้ามันเราไม่มีปัญญาจะไปหาฝูงมันมาให้ได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หาอะไรอย่างเงี้ยใกล้เคียงมาให้มันยอมรับกัน โอเคนะ เป็นปลาที่สวยอยู่ ปลาเริ่มเยอะแล้วตู้นี้ ตะไคร่ก็เริ่มเยอะเช่นกันนะครับ แต่เลี้ยงปลาพวกนี้มันก็คงต้องมีอ่ะนะไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้นะฮะ แต่เดี๋ยวคิดว่าน่าจะเอาพวกผีเสื้อมาลงเพิ่มนะ ไม่ผีเสื้อน่านก็ผีเสื้ออินโด นะ แล้วก็ผีเสื้อเวียดนามอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าเลี้ยงอยู่ เสียดายไซเบเรียมัน เรายกหินออกมาตอนนี้เนี่ยตอนทำตู้แล้วเราวางไม่ดีมันเกาะอยู่เอ้าโดนหินทับตายนะฮะ คือเราก็มองไม่ค่อยเห็นนะว่ามันเกาะอยู่ เลยไม่ได้มาด้วยกันเลยเสียดาย ตอนรื้อรื้อรื้ออะไรเงี้ยพวกพวกเวลารื้อตู้มีผีมีผีเสื้ออินโดผีเสื้อเวียดนามนะครับระวังนะ ผีเสื้อจีนพวกเนี้ย เวลาย้ายตู้ย้ายอะไรนะครับย้ายของออกมา หยิบมาอย่าเพิ่งวางนะหยิบมาแล้วมา จับดูทุกด้านก่อนไม่มีปลาอะไรติดมานะไม่ได้เกาะมานะไม่งั้นจะโดนโศกนาฏกรรมแบบเรา เศร้าเลย ช่วยไม่ทันนะวางลงพื้นไปแล้วอ่ะใครจะไปรู้ว่ามันเกาะอยู่ข้างใต้นะครับ ช่วยไม่ทันจริงๆ คือวางลงพื้นไปแล้วอ้าวเฮ้ย เวน เพราะเราก็รีบไม่ได้ดูตามมาตาเรือนะ เซ็งเหมือนกัน อุ้ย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  ornatus ขู่ขู่ขู่ คิดจนดำอ่ะคิดดู อันนี้พวกพวกมาใหม่นะครับสียังซีดๆไม่ฮีท แต่ก็อยู่ด้วยกันได้แหละนะ ยังมันก็หากินด้วยกันอยู่ เลี้ยงพวกนี้มันดีอย่างมันไม่ค่อย กัดกันนะครับ แต่นี้ยังไม่เข้าใจว่า เรดแพนด้ามันโดนอะไร ทำไมอยู่ดีมันตาย หนอนแดงไม่ดีหรือว่า กัดกันตายก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ก็ยังงงๆอยู่ แต่ว่า cebuensis ก็อยู่ครบนะ ตายแต่แพนด้าหรือว่าโดนเซบูกัดตาย ยังสงสัยอยู่นะครับแต่ปลาอื่นก็อยู่กันดีนะ เรื่องอาหารนี้บางทีก็ต้องระวังนะครับ แต่ตอนนี้กลับมาให้หนอนแดงฟูจิแล้วนะ ไม่ได้ให้ยี่ห้ออื่น ให้ยี่ห้ออื่นแล้วรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ เลยกลับมาให้ฟูจิแล้วนะครับ รู้สึกเริ่มขยาดขยาดแล้วเนี่ย น้องน้องผมนี่มันเลี้ยงแต่ไรทะเลเราเอา โอโซนมาทำเองเลยนะ น้ำเป็นฝ้านิดหน่อยวันนั้นไอตัวนาตูมันตันก็เลยเอามาล้างแล้วยังไม่ได้เอาไปติด แต่คิดว่าน่าจะซื้อปั๊มอีกตัวปิดตรงเนี้ยแล้วก็พ่นนาตูมานะครับ อันนั้นก็ใส่ตัวดูดฝ้าไป ดีกว่า เพราะว่าไอตอนปั๊มปั๊มหลักเนี่ยมันโดนบีบน้ำทำมา nano bubble ไงมันโดนบีบเกินน้ำมันเลยเบาลงไปฝุ่นมันเลยมาตรงนี้เยอะนะก็เลยเอาออกไปก่อน เอาให้น้ำมันเวียนทั่วตู้ก่อน เดี๋ยวไอ้ nano bubble เราค่อยเอาปั๊มตั้งหากมาติด ช่วยอีกตัว พอไปติดเข้าอ่ะตัวกรองหลักแล้วน้ำมันน้ำมันเบาลงไปเยอะเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ฝุ่นตรงนี้เต็มเลย มีไอ้ mini pearl moss ก็เอา mini pearl moss ออกไปเลย ไม่งั้นฝุ่นอย่างหนา อันนี้ก็มีมอสนะครับก็เอาออกไปหมดเลยมอส ฝุ่นเยอะมีมอสแล้วฝุ่นเยอะนะครับ มอสนี่เป็นตัวสร้างฝุ่นเลยนะถ้าไม่เชื่อนะ ลองเอามอสใส่ถังหรือใส่กะละมังไว้นะครับอีก สองสาม วันมาเพียบนะฮะผมบอกเลยว่าเพียบ เพียบเลยนะ ทางที่เราไม่มีสิ่งมีชีวิตไม่มีอะไรนะแต่ฝุ่นเพียบนะครับมอสเองสร้างฝุ่นเอง น่าจะพวกแบคทีเรียหรืออะไรเนี่ยมันย่อยสลายอะไรสักอย่างแหละมันเลยมีพวกตะกอนมีฝุ่นออกมานะฮะ ต้องระวัง พวกตู้มีมอสเยอะๆนี่ถ้าเป็นตู้ใหญ่ๆนี่ผมไม่ค่อยใช้นะเพราะว่าจะมีปัญหาฝุ่น มีปัญหาตะกอนที่เราไม่ได้ต้องการ ประมาณนี้นะฮะตู้ปลาบู่ตอนนี้มีปลาใหม่มาแล้ว ปลาสวยเชียว แต่ต้องเลี้ยงให้โตก่อนแหละ แต่ก็วาวอยู่นะ เนี่ยเราบอกเทคนิคไปแล้วนะถ้าใคร มีปัญหา ซื้อซื้อมาแล้วมันไม่ได้จำนวนแล้วกลัวแล้วปลามันตื่นเนี่ยเราก็หาปลาอื่นที่มันใกล้ๆกัน สไตล์คล้ายๆกันเนี่ยมาพา พาออกมาก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาไม่ผิด แต่หมูอารีนี่มัน alert มากเลยนะเนี่ย alert จนน่ารำคาญแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ตอนมีอยู่สองตัวก็น่ารักแต่ตอนนี้ชักเริ่มรำคาญแล้วเนี่ย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะเลี้ยงมาเป็น อยู่กับไอ้คู่คู่ที่มาใหม่นี่อยู่กันมาเป็นสิบปีแล้วนะครับอยู่บ้านนา แต่รอบนี้ก็เอาออกนะ เอามาอยู่ตู้แบบนี้ มีความสุขกว่า อยู่ตู้ไม้น้ำเขาคุยไงเละนะฮะ เนี่ยแก๊งเก่ากับแก๊งใหม่ แก๊งใหม่สียังซีดๆอยู่นะ ตัวนี้หน้าเขียวปาดเลย โอเคนะครับตู้ปลาบู่ประมาณนี้นะรอแซกโก้โตกัน แต่เดี๋ยวคงอีกไม่นานอ่ะคงจะโตแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปหาปลามาลงเพิ่มปลาผีเสื้อมั่งดีกว่านะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ